ลูกชาวสวนกาแฟ คิดจะเป็นเขยเฮียโรงงาน100 ล้าน มันจะเป็นไปได้ไง เสียงพูดนั้นเหยียบย่ำหัวใจของชายคนหนึ่งอย่างเงียบงันพิพัฒน์หนุ่มดอยผู้มีเพียงแรงกายและหัวใจซื่อๆเป็นทุนชีวิตพิพัฒน์เกิดและโตบนดอยสูง บ้านของเขาทำสวนกาแฟเล็กๆ ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ทุกเช้าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขาออกไปเก็บเมล็ดกาแฟกับพ่อแม่ สัมผัสดินเย็นๆใต้เท้า สูดกลิ่นหมอกบางๆ ที่ลอยคลอไปกับกลิ่นกาแฟสุกชีวิตเรียบง่ายแต่หนักแน่นเหนื่อยแต่ไม่เคยบ่นเพราะพิพัฒน์เชื่อว่าความซื่อสัตย์กับงานที่ทำคือเกียรติของลูกผู้ชาย ช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาเป็นคนขนกระสอบกาแฟแลงดอย มาส่งให้เฮียสิงห์ผู้มีโรงงานแปรรูปกาแฟใหญ่ที่สุดในจังหวัดเฮียเป็นนักธุรกิจที่ใครๆก็ยำเกรง ร่ำรวย มีโรงงาน100 ล้าน มีแบรนด์กาแฟดังไปทั่วประเทศ แต่แม้พิพัฒน์จะอยู่ในฐานะผู้ส่งของรายเล็กๆ เขาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองด้อยกว่าใคร เขายังยิ้มยังสู้ และยังทำงานตรงไปตรงมาเหมือนทุกวัน จนวันหนึ่ง เหมือนโชคชะตาหยิบไม้ขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่างในชีวิตเขา วันนั้นพิพัฒน์เอากาแฟมาส่งให้โรงงาน แต่เฮียไม่อยู่ เฮียให้ลูกสาวออกมารับแทน หญิงสาวในชุดลำลอง แต่ความสง่างามของเธอทำให้พื้นที่รอบตัวดูสว่างขึ้นในทันที เธอชื่อพิมลดา และที่น่าแปลกคือ เธอมองหน้าพิพัฒน์อย่างเหมือนคุณ เอ๊ะ เราเคยเจอกันใช่ไหมคะ เธอถาม พิพัฒน์อึ้งไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มนิดๆใช่ เขาเคยเจอเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง ในวันที่รถเธอเสียอยู่ข้างทางกลางดึก เขาเป็นคนจอดรถช่วย เปิดฝากระโปรง ตรวจเช็คเปลี่ยนล้อให้โดยไม่หวังอะไร เธอจะตอบแทน แต่พิพัฒน์บอกแค่ว่าไม่เป็นไรครับ ช่วยกันได้ก็ช่วย แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆของเขากลับขึ้นดอย และเธอจำได้ ภาพนั้นกลายเป็นสะพานเล็กๆ ที่เชื่อมคนสองโลกเข้าหากัน